หนึ่งครั้งสองครั้ง โอเค มาดูข้อนี้นะคะ การลบเศษส่วนกับอะไรคะ
จำนวนครับ
กับจำนวนคละวิธีการก็คือ เราก็จะแปลงจำนวนคละเนี่ย เสียงอะไร ให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือนการลบเศษส่วนนะคะ มาแปลงชื่อคุณครู ตัวนี้เป็นเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเขียนอยู่ในรูปของเศษเกินเหมือนเดิม เศษ27ส่วน10ลบด้วย ตัวเนี้ยแปลงให้เป็นเศษเกินทำยังไงคะนักเรียน เขียนตัวส่วนก่อนคือเลขอะไรคะ เลขอะไรคะป.5 เก่งมากค่ะถูกต้องเขียนเลข12ลงไปก่อน จากนั้นเอา12ไปทำอะไร
8
คูณอะไรคะ
10
คูณอะไรคะ
1
คูณ1 12คูณ1ได้12จากนั้นทำไงต่อ คูณ1แล้วก็ไปทำอะไร เอาไปบวก8 12คูณ1ได้12บวก8เป็น
9
12 3 4 15 16 17 18 19 20พออยู่ในรูปของเศษส่วนลบกับเศษส่วนแล้ว เราก็จะทำยังไงต่อการลบเศษส่วนเราต้องทำยังไงคะ การลบเศษส่วนทำยังไงคะป.5
ส่วนให้เท่ากันครับ
ถูกต้องค่ะทำส่วนให้เท่ากันทำส่วนให้เท่ากันแล้วก็นำเศษไปทำอะไรคะ
ลบกัน
แล้วก็นำเศษมาลบกันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเดิมค่ะมา ชึบ เอาอะไรกับอะไรมาสร้างตารางผลคูณคะ เอาเลขอะไรดูตรงนี้ เอาเลข10กับเลขอะไรคะ
12
กับเลข12มาสร้างตารางผลคูณ2 3 4 5 6 10คูณ2เป็น
2 20
12 20 13 30 14 40 15
40 50
เอา12 2เป็น
24
24 12 3เป็น
36
12 4เป็น
48
12 5เป็น
56
60เจอตัวซ้ำไหม ไม่เจอมาต่อตรงข้างบนค่ะ50 10คูณ5เป็น50 10คูณ6เป็น
60
60เจอตัวซ้ำหรือยัง
เจอแล้ว
คือเลขอะไรคะ
60
เลข60แล้วก็วงกลมที่เลข60แสดงว่าข้อนี้เราต้องทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 60 นะคะ เอาเศษ 27 ส่วน 10 หาตัวมาคูณ 10 คูณอะไรเท่ากับ 60 ไปดู เลข 60 อยู่ตรงนี้ ข้างบนเลข 60 คือเลขอะไรคะ เลข 6 แสดงว่านำอะไรมาคูณทั้งเศษและส่วน นำ 6 มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ลบด้วยเศษ 20 ส่วน 12 มาดูที่เลข 12 ตรงเลข 60 พานุวัตร ข้างบนเลข 60 นี่คือเลขอะไร เลข 5 แสดงว่าต้องนำ12 มาคูณอะไรคะ ต้องนำ12 มาคูณ 5 ทั้งเศษและส่วนนะคะ เราก็จะได้คูณช่วยคุณครู คูณแนวนอนเลย 6 คูณ 7 ได้
6 คูณ 7
6 7 42 ใส่ 2 ทด 4 ทด 4 ไง 42 6 คูณ 2 เป็น 6 2 เป็น 12 นับต่ออีกไปอีก 42 13 14 15 16 ก็เขียน 16 ลงไป 6 คูณ 10 ได้ 60 ลบด้วย 20 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ มา 25 ใบเป็นเท่าไหร่ 5 คูณ 0 ได้ 0 5 คูณ 2 เป็น 10 ส่วน 60 ทีนี้ก็มาลบกันค่ะ 162 ลบด้วย 100 เหลือเท่าไหร่
ลบด้วย100เหลือ 62
ได้ 62 ส่วนเท่าไหร่คะ
ส่วน
เขียนถูกไหมนี่
ไม่อยู่
คุณครูเขียนถูกไหมคะ เป็นเลขอะไร
12
อะไรคุณอดิศักดิ์ 62 ส่วน 60ทีนี้แปลงใช่คุณครูค่ะ อันนี้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ เราก็จะแปลงให้เป็นจำนวนคละ เขียน 60 ลงไปก่อน 60 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 62 คะ 60 คูณ 1 ได้ 60 นับต่อ 60 61 62 ได้เท่าไหร่ ได้ 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่คะ ตอบ
1 เศษ 2 ส่วน 60
1 เศษ 2 ส่วน 60 เสร็จเรียบร้อย 1 ข้อได้ไหม
ได้
ได้หรือไม่ได้คะ
ไอ้ไม่มากิน